สำหรับเทอร์โบ Toyota Fortuner Vigo 3.0 1KD นะครับ เทอร์โบภายใต้แบรนด์สยามควาลิตี้ดีเซลของเรานะฮะ ก็จะมีเทอร์โบตัวเริ่มต้น แล้วก็จะมีเป็นเทอร์โบตัวพรีเมียมที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่น วันนี้นะฮะ เราจะมารื้อด้านในให้ทุกท่านเห็นนะฮะ ว่า material ที่ใช้ในการผลิตและรายละเอียดที่ระหว่างเทอร์โบตัวเริ่มต้นกับเทอร์โบพรีเมียมเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ท่านดูนะฮะ เรามาดูภายนอกกันก่อนนะฮะว่ามีจุดไหนที่แตกต่างกัน อันนี้ก็คือตัวเริ่มต้นของเรานะฮะ เราจะให้ดูรอบๆนะฮะตัวเทอร์โบฮะ ส่วนตัวนี้นะฮะก็จะมีเป็นธงญี่ปุ่น มีโลโก้ของแบรนด์เรานะฮะ part number ดูรอบๆนะฮะ ความรายละเอียดเนี่ยก็จะเห็นนะฮะว่ามีความแตกต่างกันนะฮะ ระหว่างญี่ปุ่น ตัวที่ผลิตญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างชัดนะครับในเรื่องของเนื้องานในตัวเหล็ก ก็เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูนะฮะว่าด้านในเป็นยังไง อันนี้นะฮะก็ฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็นงานที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นงานตัวเริ่มต้นของเราเราให้มาดูนะฮะความแตกต่างกันเบื้องต้นถ้าดูจากที่รื้อออกมาแล้วที่เห็นในจุดแรกนะฮะให้ดูนะฮะว่าเทอร์โบเกรดพรีเมียมของญี่ปุ่นกับเกรดตัวเริ่มต้นเนี่ยความแตกต่างกันอยู่ตรงไหน ฮะ จากตัวเริ่มจากที่เราเห็นนะฮะของญี่ปุ่นนะฮะก็จะเรื่องของตัวคีบแปรผันเนี่ยก็จะเป็นมีลักษณะเป็นสีดำนะฮะแต่ที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นอาจจะเป็นที่เกรดเหล็กนะฮะคุณภาพความทนทานเนี่ยที่ผลิตเนี่ยต่างกันญี่ปุ่นเนี่ยคุณภาพสูงกว่าอยู่แล้วด้วย material ที่ดีกว่าแล้วก็ราคาต้นทุนที่ต่างกันฮะ ส่วนสีเงินเงินแบบนี้นะฮะก็จะเป็นตัวเริ่มต้นฮะแล้วก็รายละเอียดตรงจุดอื่นมีอะไรบ้างครับนี่นะครับเราลื้อด้านในออกมาแล้วนะฮะสิ่งที่เห็นเนี่ยแตกต่างกันก็ในเรื่องของคีบแปรผันเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันระหว่างญี่ปุ่นตัวที่ผลิตญี่ปุ่นเนี่ยก็จะมีความแข็งแรงกว่านะฮะและเหล็กตัวนี้ก็จะมีสีดำเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้เป็นเหล็กเกรดที่คุณภาพสูงกว่าทนทานมากกว่ากับตัวสินค้าที่เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นสีเงินแล้วก็ของญี่ปุ่นจะเป็นสีดำฮะในเรื่องของคีบแปรผันจุดที่1นะฮะความแตกต่างกันและก็ในเรื่องของโครงด้านหลังไอเสียนะฮะก็ถ้าเราดูแล้วดูแบบละเอียดแล้วเนี่ยตัวสีที่ทำการหล่อแล้วก็ตัววัสดุน้ำหนักเนี่ยมีความต่างกันนะฮะระหว่างตัวเกรดญี่ปุ่นตัวพรีเมียมของเรากับตัวเริ่มต้นเนี่ยมีความต่างกันถ้ามองด้วยตานะฮะแล้วก็ลองด้วยความละเอียดที่ใช้ในการผลิตนะฮะมันก็จะบ่งบอกได้นะฮะถึงความทนทานในการใช้งานเพราะโครงด้านหลังตรงนี้ต้องทนความร้อนสูงนะฮะเวลาที่อยู่ในเครื่องยนต์ติดตั้งอยู่ในเครื่องยนต์โครงด้านหลังตัวนี้เกรดญี่ปุ่นใช้วัสดุหรือใช้เนื้อเหล็กที่มาทำเนี่ยเป็นเกรดที่ดีกว่าแล้วก็มีความปราณีตในการมีรายละเอียดในความปราณีตในการผลิตมากกว่านะฮะถ้าดูจากเนื้อเหล็กด้วยสายตาเดี๋ยวเราจะมาลองชั่งดูนะฮะว่าน้ำหนักของตัวโครงเนี่ยมีน้ำหนักที่ต่างกันไหมอันนี้เป็นตัวที่เป็นเกรดงานเกรดของญี่ปุ่นนะฮะเรามาดูว่าน้ำหนักกี่กิโลตัวนี้เป็นโครงตัวที่ผลิตญี่ปุ่นนะฮะน้ำหนักก็ประมาณ 5.95 กิโลครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเริ่มต้นอีกตัวหนึ่งของเรานะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นเกรดงานตัวเริ่มต้นของเรานะฮะชั่งออกมาแล้วเนี่ยโครงด้านหลังเนี่ย 3.75 กิโลก็จะเห็นได้ชัดนะฮะว่าเกรดงานของตัวญี่ปุ่นเนี่ยมีความใส่ใจในเรื่องของรายละเอียดการผลิตเป็นอย่างมากนะครับแม้แต่โครงตัวด้านหลังที่ต้องทนความร้อนสูงเนี่ยเกรดเหล็กของตัวญี่ปุ่นเนี่ยก็ใช้เกรดเหล็กที่มีคุณภาพสูงกว่าชั่งออกมาแล้วก็รายละเอียดของตัวที่ผลิตญี่ปุ่นเนี่ยมีน้ำหนักที่เยอะกว่าบ่งบอกถึงเรื่องการทนทานในการใช้งานที่โครงด้านหลังที่เวลาใช้งานจริงที่อยู่กับเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้จะรับความร้อนอุณหภูมิที่มากกว่าคือประเทศญี่ปุ่นนะฮะเวลาจะทำอะไรผลิตอะไรเนี่ยทำไมถึงมีต้นทุนที่สูงกว่าเพราะว่า ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทำอะไรนะฮะเขาใช้ความพิถีพิถันรายละเอียดและความใส่ใจทุกจุดของตัวผลิตภัณฑ์เลย เขาจะไม่ยอมลด cost เพื่อให้สินค้านั้นถูก เขาจะคำนึงถึงมาตรฐานที่ใช้ในระยะยาว เพื่อให้ความมั่นใจกับผู้บริโภคว่าแบรนด์ที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนั้น มีความมาตรฐานและมีความใส่ใจในเรื่องของคุณภาพในการผลิต และ material ที่ใช้ในการผลิตเป็นอย่างมากครับ ตัวหัวใจหลักนะฮะ ตัวไส้กลางมีความแตกต่างกันตรงไหน เดี๋ยวผมจะค่อยๆ เอาให้ดูทีละจุดนะฮะ อันนี้คือตัวเกรดญี่ปุ่นนะฮะ ก็จะดูแล้วก็จะมีเลขเป็นโค้ดนะฮะที่ตัวไส้กลาง แล้วก็จะดูเนื้อเหล็กเนี่ยก็จะดูต่างกันกับตัวเริ่มต้นนะฮะ ก็จะดูแล้วก็จะมีญี่ปุ่นทำก็จะมีความพิถีพิถันรายละเอียดในเรื่องของน็อตหลักที่มีติดมาให้ฮะนี่คือเกรดพรีเมียม เกรดเทอร์โบพรีเมียมของแบรนด์เรานะฮะสยามควอลิตี้ดีเซลนี่นะฮะก็ถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะมีที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะมีแผ่นตรงนี้นี่นะฮะญี่ปุ่นเนี่ยอันนี้ก็จะแตกต่างกัน ญี่ปุ่นจะมีแผ่นตัวนี้ ซ้อนมาอีก1ชั้นนะครับซึ่งเกรดตัวเริ่มต้นเนี่ยไม่มีนะฮะแล้วก็ให้ดูนะฮะว่าเนื้องานก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของเกรดเหล็กของตัวสินค้าของตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะไม่มี part ครับก็ดูแล้วถ้าดูด้วยสายตานะฮะก็เนื้อเหล็กก็จะมีความแตกต่างกัน รายละเอียดในการผลิตก็มีความพิถีพิถัน ซึ่งแตกต่างกันกับเกรดตัวเริ่มต้นนะฮะถ้าเป็นเกรดตัวญี่ปุ่นของญี่ปุ่นจะมี part ซึ่งระบุไว้ว่านี่คือสินค้ามาตรฐานของโรงงานผู้ผลิตสำหรับคลิปนี้นะฮะมีลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะนะฮะในเรื่องของเทอร์โบพรีเมียมกับเทอร์โบตัวเริ่มต้นแตกต่างกันอย่างไรวันนี้เรา HQD ก็ได้ถอดแล้วก็ออกมาให้ท่านเห็นว่าความแตกต่างระหว่างโรงงานที่ญี่ปุ่นผลิตกับโรงงานที่เป็นตัวเริ่มต้นของเราเนี่ยมีความพิถีพิถันแตกต่างกันอย่างไร material ที่ใช้มีความต่างกันอย่างไรสำหรับเทอร์โบเกรดพรีเมียมของ HQD เรานะฮะตัวที่ผลิตญี่ปุ่นเนี่ยเทอร์โบตัวนี้เรารับประกันให้ท่านถึง 3 ปีนะฮะในราคา 21,900 บาท ลูกค้าที่เทอร์โบที่ติดมากับรถเกิดความเสียหายเทอร์โบทางเลือกของเรา HQD เรามีทางเลือกให้ท่านทุกความต้องการนะฮะไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบตัวเริ่มต้น แล้วก็เป็นเทอร์โบที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่น material ที่ใช้ในการผลิตเป็น material ที่สูงที่สุดในตลาดนะครับวันนี้เรามีทางเลือกให้ท่านอย่างครบถ้วนนะฮะสำหรับท่านที่อยากจะใช้เทอร์โบที่มีความทนทานกว่าเทอร์โบทั่วไปก็ต้องเป็นเทอร์โบพรีเมียมของแบรนด์เรานะฮะสยามควอลิตี้ดีเซลสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจเทอร์โบพรีเมียมแบรนด์สยามควอลิตี้ดีเซลในรุ่นอื่นๆนะฮะก็ติดต่อสอบถามเราเข้ามาเพิ่มเติมได้นะฮะเรายังมีเทอร์โบพรีเมียมคุณภาพสูง material และโรงงานที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นมีอีกหลายรุ่นนะฮะก็สนใจสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมผ่านช่องทางของเราได้นะครับก็ฝากติดตามเราด้วยนะฮะ HQD สยามควอลิตี้ดีเซลขอบคุณครับ